โหลสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวโลก
มีใครอยากจะกระโดดไหมครับ
นี่ครับ
โอนมาเบอร์3เลยครับ
เบอร์2ครับอยากกระโดดเบอร์2
เบอร์3
เบอร์2
เบอร์3
เบอร์2
เบอร์3
อ้าวได้ยินผิดโทษทีครับ
มีจังระวอลเล็ตปะ ไม่เป็นไร
เขาคุยกับใครอะ
คุยกับพี่อ่ะ
โอ้ นี่เสียงเงี้ยต้องอยู่ป.5 แน่ๆเลย
20แล้วจ้า
อุ้ย
อายุ20แล้วจ้า
ผมเพิ่งป.4 เองอะ
ผมเด็กป.5 ไปแล้วล่าสุด ว่าแบบกินช็อกโกแลตอยู่ไหมเสีย
ที่อายุ20แบกผมด้วยนะครับ
อายุ20แบกผม
อย่ามัวแต่กินเลยครับโอ้ กินมากเดี๋ยววิ่งไม่รอดนะครับ มีคนปะเนี่ย นี่มีคน
สี่ สี่ขโมย
ไม่ได้ขโมยแค่เก็บก่อน
นั่นแหละเขาเรียกขโมย
นี่เขาเรียกว่าเจอก่อนก็ได้ก่อน
เราไม่มีปืน
เฮ้ยพี่พลอยมีตัวโดดลงมา
ไม่มีปืนก็เอากระสุนปาหัวมันเลย
นั่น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 มันอยู่ข้างหน้า
มันอยู่ข้างหน้าใช่
ไหนอ่ะ
ตรงนั้น
เนี่ย สายตาไม่ดีเลยอายุมากก็เป็นเงี้ย
เขาว่า
พูดเหมือนตัวเองอายุไม่เยอะ
บอกแล้วผมอายุป.4 เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบ้าน